สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลไทยเตรียมตัวมายาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่รับทราบวาระการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของรัฐบาลและเอกชนได้ทำงานและเตรียมการอย่างหนักด้วยความตระหนักถึงผลลัพธ์ว่าการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกจะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนคนไทยมากที่สุดได้อย่างไร รัฐบาลไทยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆในการกำหนดหัวข้อหลักให้ไทยได้ประโยชน์มากที่สุดจึงเป็นที่มาของการกำหนดหัวข้อหลักของการประชุมครั้งนี้คือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลหรือ Open Connect Balance ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการกำกับการทำงานให้คำนึงถึงหลักการที่สำคัญดังนี้ประการแรกประเด็นในการหารือเพื่อจะส่งผลให้ช่วยส่งเสริมการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยยะสำคัญทำให้ธุรกิจทั้งรายเล็กรายใหญ่ได้เข้าถึงประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจยุคใหม่ได้อย่างเต็มที่การเร่งฟื้นฟูการเดินทางภายหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อประโยชน์แก่ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคบริการและการท่องเที่ยวซึ่งเป็นหัวใจของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยการส่งเสริมเศรษฐกิจให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยั่งยืนและมีความรับผิดชอบผ่านโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งจะสร้างประโยชน์ให้เศรษฐกิจไทยในระยะยาวประการที่สองคือหาช่องทางให้ไทยได้แสดงศักยภาพและความพร้อมให้โลกได้เห็นผ่านความสำเร็จในการจัดประชุมตลอดทั้งปีซึ่งไทยต้องจัดการประชุมท่ามกลางความท้าทายทั้งที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า และสถานการณ์โลกที่ผันผวนโดยเฉพาะการประชุมผู้นำเอเปกครั้งนี้ที่จะเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีที่จัดแบบพบหน้าเป็นโอกาสให้ผู้นำเอเปกได้เดินทางมาพบหน้ากันประการที่สามหาโอกาสและช่องทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจและดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยในสัปดาห์การประชุมเอเปกจะมีผู้นำและผู้แทนจากต่างประเทศเดินทางมาเยือนไทยประมาณ สามพัน คนและสื่อต่างชาติอีกกว่า สองพัน คนซึ่งทุกคนจะได้เห็นศักยภาพของเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนำไปสู่โอกาสการค้าและการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นจะเป็นโอกาสในการนำเสนอภาพความโดดเด่นทางวัฒนธรรมอาหารการแสดงและเอกลักษณ์ความสวยงามของไทยจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกซึ่งในการประชุมผู้นำเอเปกครั้งนี้ยังมีการประชุมที่เกี่ยวข้องอีกหลายรายการอาทิ เอเปก ซี อี โอ Summit เอเปก เอส เอ็ม อี ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คนไทยได้ต้อนรับผู้นำจากหลายประเทศ ทั้งที่เป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจ และเป็นแขกพิเศษได้แก่มกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบีย และประธานาธิบดีฝรั่งเศส ในโอกาสการประชุมเอเปกครั้งนี้จะมีการลงนามความตกลงทวิภาคี ที่เป็นประโยชน์ต่อคนไทยอีกหลายฉบับ เป็นโอกาสให้รัฐบาลได้นำเสนอวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นตั้งใจในการส่งเสริมความยั่งยืน นวัตกรรม ควบคู่ไปกับศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามโดยการประชุมนี้จะจัดแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือ Green Meeting เช่น รถยนต์ที่ใช้รับรองผู้นำก็จะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ในส่วนของการประชุมจะลดการใช้กระดาษให้มากที่สุด นำวัสดุรีไซเคิลมาใช้ในการตกแต่งสถานที่ และขยะพลาสติกในงาน จะถูกนำไปเข้ากระบวนการรีไซเคิล นายอนุชากล่าวอีกว่ารัฐบาลและผู้บริหารของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชาสัมพันธ์โอกาสประโยชน์รูปแบบ และความพร้อมของการจัดการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง อย่างต่อเนื่อง ทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์ม และช่องทางการนำเสนอต่างๆ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์บทบาทของไทยในเวทีระดับประเทศ และเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในประเทศรับรู้ ซึ่งขอย้ำแนวทางการทำงานของรัฐบาล ที่ต้องการให้ประชาชนไทยทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุด อมรรัตน์จันทร์พริม สวทสตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล